คุณชัยเกษมลั่นพร้อมเป็นนายกนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์กับคุณสรยุทธ์ว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไม่ได้ทาบทามมาอย่างจริงจังนะ แล้วก็อาจจะมีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาก็ได้ ซึ่งเรื่องนี้ครับคุณ ’ไอติมถามกลับเลยว่าอัศวินขี่ม้าขาวที่ว่าเนี่ยคือใคร ’ลุงตู่หรือเปล่านะครับ แต่พอเจอนักข่าวถามเรื่องนี้เหมือนกัน คุณชัยเกษมกลับตอบว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดครับ อยู่กับผม Janlo Talks ครับ ตอนนี้ท่าทีนายกคนใหม่ของไทยก็ยังไม่รู้นะครับว่าหวยจะไปออกที่ใคร จะเป็นคุณชัยเกษมไหมนะครับ หรือว่าจะเป็นคุณอนุทินนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยทางพรรคประชาชนก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกนะครับ โดยบอกว่าได้มีการซาวเสียงของประชาชนที่เป็นสมาชิกของพรรคด้วย คือใครที่เป็นสมาชิกของพรรคเนี่ยอาจจะได้รับนะฮะข้อความให้ร่วมกันโหวตหน่อยนะครับว่าควรที่จะเลือกใครเป็นนายกหรือว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ เห็นคุณไอติมเนี่ยบอกว่าก็จะส่งไปให้เนี่ยสมาชิกกว่าแสนคนนะครับ ลงความคิดเห็นแล้วก็ตอนนี้เหมือนตอบกลับมาเนี่ยมากกว่าหมื่นคนแล้วครับ ซึ่งคุณไอติมบอกว่าทางออกที่ดีที่สุดของไทยในตอนนี้ก็คือต้องมีการยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ยอมยุบแน่นอนครับ ทางพรรคประชาชนก็ต้องมีการตัดสินใจว่าจะเลือกแดงหรือน้ำเงินหรือว่าไม่เลือกครับ ซึ่งโพลนี้เนี่ยได้มีการถามไปยังสมาชิกอย่างที่บอกไปนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้ครับคุณไอซ์รัชนกเนี่ยก็มาบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่ครับ voter ที่โหวตเข้ามาเนี่ยมองว่าพรรคประชาชนควรที่จะอยู่เฉยๆ ไม่ต้องเลือกแดงไม่ต้องเลือกน้ำเงินเลยนะฮะ แต่คุณไอซ์บอกว่ายังไงก็ต้องเลือกครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เลือกเนี่ยจะส่งผลเสียต่อประเทศชาติได้ครับ และทีนี้ครับคุณชัยเกษมเนี่ยซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะฮะได้ให้สัมภาษณ์กับคุณสรยุทธ์นะครับพูดประมาณว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไม่ได้มาทาบทามอย่างเป็นจริงเป็นจังนะ แล้วก็บอกว่าอาจจะมีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาก็ได้นะครับ พอมีคำว่าอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาเนี่ยคุณไอติมถามเลยว่าอัศวินขี่ม้าขาวที่พูดถึงนี้หมายถึงใครจะหมายถึงพลเอกประยุทธ์หรือว่า ’ลุงตู่หรือเปล่า ต่อมาฮะทางนักข่าวก็ไปถามเรื่องนี้กับคุณชัยเกษมนะครับตอนที่เข้าประชุมพรรคเพื่อไทยนะครับถามว่าพร้อมเป็นนายกหรือเปล่านะครับคุณชัยเกษมก็บอกว่าพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วพอพูดถึงเรื่องอัศวินขี่ม้าขาวคุณชัยเกษมกลับตอบว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูด <laughs> แต่ว่าเพิ่งคุยกับคุณสรยุทธ์ไปเมื่อเช้าเองนะ การเมืองไทยรอดูกันต่อไปครับว่าหวยจะออกฝั่งไหนครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ